สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาเจอกับคุณครูใหม่อีกแล้วนะคะ คุณครูชื่อนางสาวชนิดาวรรณแสงขำเป็นครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่งทับสามโรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยองค่ะ เด็กๆคะ ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เท่าไหร่คะ สัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด หน่วยการเรียนรู้เรื่องข้าวมหัศจรรย์กันนะคะ สาระที่เด็กๆควรรู้นะคะ ก็จะมี หนึ่ง ชนิดของข้าว สอง รูปร่างลักษณะของเมล็ดข้าวเปลือก สาม รูปร่างลักษณะของเมล็ดข้าวสาร สี่ ประโยชน์ของข้าว ห้า การดูแลและการเก็บรักษาข้าวนะคะ ห้า ประเภทนี้ เดี๋ยวเด็กๆมาเรียนรู้กันนะคะ ก่อนอื่นที่จะเรียนรู้เข้าบทเรียนนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆมาเคลื่อนไหวร่างกายกับคุณครูก่อนนะคะ ในเพลง มากินข้าวสินะคะ เริ่มหรือยังคะ ถ้าเริ่มแล้วไปพร้อมกับคุณครูได้เลยค่ะ มากินข้าวสิ มากินข้าวสิ กับดีดี กับดีดี มีทั้งแกงและต้มยำ มีทั้งแกงและต้มยำ อำอำอำ อำอำอำ อร่อยดี อีกครั้งหนึ่งนะคะ มากินข้าวสิ มากินข้าวสิ กับดีดี กับดีดี มีทั้งแกงและต้มยำ มีทั้งแกงและต้มยำ อำอำอำ อำอำอำ อร่อยดี อร่อยดี เป็นไงกันบ้างคะ สนุกไหมคะ เป็นธัญพืชที่ใช้เป็นอาหารหลักของคนไทยนะคะเด็กๆ ได้มาจากการทำนาปลูกข้าวของชาวนานั่นเองค่ะ สิ่งที่เด็กๆควรรู้นะคะ หนึ่ง ชนิดของข้าว ข้าวแบ่งออกเป็น ข้าวเปลือก ข้าวสาร ข้าวสุกค่ะ สอง รูปร่างลักษณะของเมล็ดข้าวเปลือก เมล็ดข้าวเปลือกมีสีน้ำตาล เปลือกหนา และแข็งแรง เม็ดจะเรียวนะคะเด็กๆ สาม รูปร่างลักษณะของเมล็ดข้าวสาร เมล็ดข้าวสารคือเมล็ดข้าวที่เอาเปลือกออก มีเมล็ดเรียว มีหลายสี เช่น สีขาว สีม่วง และสีน้ำตาลค่ะ ประโยชน์ของข้าว ข้าวใช้เป็นอาหารนะคะเด็กๆ ทำให้เด็กๆมีสุขภาพแข็งแรง บำรุงสมอง และทำให้สุขภาพดีด้วยค่ะ การดูแลรักษาข้าว ชาวนาส่วนใหญ่จะเก็บรักษาข้าวเปลือกไว้ในยุ้งฉาง และบางส่วนนะคะก็จะนำไปขายเพื่อนำเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ ในส่วนของข้าวสารนะคะเด็กๆต้องเก็บในภาชนะที่แข็งแรงและมิดชิดค่ะ เพื่อป้องกันแมลงต่างๆไม่ให้มารบกวนข้าวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆนะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับข้าวมหัศจรรย์กันแล้วนะคะ เด็กๆก็ควรไปไปปฏิบัติกันด้วยนะคะ คุณครูก็ขอฝากเด็กๆไว้นะคะ ก่อนออกจากนอกบ้านก็สวมแมสให้เรียบร้อย ก่อนอื่นกลับเข้ามาแล้วก็ควรล้างมือให้สะอาดนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เพราะช่วงนี้เป็นอากาศหนาวด้วยนะคะ ให้อบอุ่นอยู่ตลอดเวลาค่ะ ไว้คลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ